เนี่ยดกมากเลยต้นเนี่ยไม่ต่ำกว่าเกือบ500 โล
ไอ้โลก็เป็นหมื่นเลยนี่หลักหมื่นเลยนี่
ได้ครับเก็บเรื่อยๆครับเนี่ยลากไปเนี่ยต้นนู้นเนี่ยอยู่เนี่ย ดกเกือบตันนะต้นนู้นเวลาเอากิ่งพันธุ์นะครับ ระวังนะครับ มีประเภทที่ว่า โฆษณาว่าขายกิ่งพันธุ์แล้วรับซื้อคืน เยอะมากครับอีสานนะอันนี้พันธุ์แม่ลูกดกครับ นี่แป้นสยามนะครับ
เจ้าของสวนลูกดกไหม
ไม่ดกครับ สวัสดีครับ ผมรณชัย สิทธิปลื้มครับ เหลือเสียหน่วยครับผมเรามาอยู่ที่บ้านนนสำราญ หมู่ 10ตำบลท่าใหญ่อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิครับกับมะขามป้อมยักษ์เมืองชัยภูมิครับ
พื้นที่เยอะไหมพี่หนุ่ย
พื้นที่อยู่ประมาณ12 ไร่ครับ
คิดเป็นต้นก็
ต้นก็ถ้าปลูกตามมาตรฐานก็8x8นะครับ แต่ว่าผมใช้พื้นที่คือต้องการปริมาณอย่างเดียว
ถ้า8 คูณ 8ก็25 ต้น
ครับผม อันนี้ผมจะปลูกแบบสับวางเลยครับก็คือพื้นที่ว่างไม่ได้เราต้องการใช้ไอ้ปริมาณเพราะพื้นที่เราน้อยครับ
ว่างเฉพาะทางเดินเท่านั้น
ครับผม เดินใช้เฉพาะทางเดินรถเลยครับเนี่ย นี่ครับจะเป็นแบบนี้นะครับ
ครับ
อันนี้มะขามป้อมได้9 ปีนะครับ เทียนอยู่ในเนี้ย กิ่งพันธุ์มาจากจังหวัด เมืองกาญครับ
ลองดูใกล้ๆหน่อย
ครับผมเนี่ยครับ
พันธุ์อะไรครับ
พันธุ์แป้นสยามแถบเมืองกาญเขาเรียกว่าแป้นสยามครับ ตรงนี้ ตอนนี้กำลังเก็บผลผลิตอยู่ครับเนี่ย
ปกติเราปลูกกว่าจะได้ผลผลิตมันนานไหมพี่หนุ่ย
3 ปีครับกำหนด3 ปีครับผม
3 ปี
ครับผม
ต้นพันธุ์ต้องอายุเท่าไหร่
อายุต้น ความสูงก็ตามมาตรฐานครับประมาณ50 เซนครับ ความสูง
เราดูที่ความสูงเราไม่ได้ดูที่อายุใช่ไหม
ความสูงมันอยู่ที่เราบำรุงและการรักษาครับผม
อันนี้เรื่องต้นพันธุ์
ครับผมอยู่ที่ต้นพันธุ์และดินและการรักษาของเราด้วยนะครับ
ต้นพันธุ์เป็นกิ่งแบบไหนเพาะจากอะไรขยายแบบไหน
ต้นตอป่าแล้วเราเอามาเสียบครับผม เราเอายอดมาเสียบเอาครับ
หลังจากเสียบแล้วนานเท่าไหร่เราถึงเอามาปลูกได้
3 ปีครับว่าเพราะตอป่าหนึ่งมันจะมีรากแก้วนะครับ
ครับ
เราไม่ได้มาทำแบบ อะไรเพาะชำหรือตอนกิ่งหรืออะไรครับเมื่อพวกนี้จะไม่มีรากแก้วครับเพราะเราต้องอาศัยรากแก้วในการ ทำมาหากินของมันครับต้นมะขามป้อมเนาะ
พอมันติดเราก็มาปลูกได้เลย
ครับผมก็ใช้เวลาประมาณเสียบกิ่งก็
แล้วก็อีก 3 ปี
ตั้งเพาะชำก็6 เดือนแหละครับประมาณนี้ครับ แต่แนะนำปลูกให้ปลูกช่วงหน้าฝนนะครับจะดีที่สุด หน้าฝนเนี่ยมะขามป้อมติดเร็วแล้วเราจะไม่ต้องเสียเวลารดน้ำนะครับ ครับ
หน้าฝนก็อยู่ประมาณช่วงเดือน
ต้นฝนเลยยิ่งดีครับผม
พฤษภา
พระพุทธภาครับตามมาตรฐาน
ครับ ก็ใช้เวลาประมาณ3 ปีเก็บเกี่ยวได้
3ปีครับ ครับผม ต้นนี้ก็ประมาณ ตอนนี้พันแม่ลูกดกนะครับเนี่ยเก็บไปแล้วเมื่อกี้นี้ วันนี้ก็มีคนงานกำลังเก็บอยู่ครับว่านี่มีออเดอร์ทุกวันครับให้เก็บ4 วันรวดเลย
คนละพันเหรอครับ
อันนี้คนละพันแค่เขาติดมาครับก็ลองปลูก นี่เขาเรียกพันแม่ลูกดกครับ
ความต่างยังไงพี่หนุ่ย
มันเปลือกมันบางกว่ากันแต่ว่ามันลูกมันโตเร็วเท่านั้นแหละครับ
ลองเอาลูกจากต้นไหนไปเปรียบเทียบกันได้ไหมสักลูกหนึ่ง
ได้เลยครับอันนี้พันแม่ลูกดกครับ นี่แป้นสยามนะครับ
เจ้าของสวนลูกดกไหม
ไม่ดกครับ
อ่ะเทียบกัน
นี่ครับผม
พี่หนุ่ยยกขึ้น
อัน
ซ้ายมือคืออะไร
นี้ขนาดไซส์เหรียญกลางครับเขาเรียกวงการตลาดเขาเรียกว่าไซส์ขนาดกลางนะครับ
ซ้ายมือของพี่หนุ่ยคือพันธุ์อะไร
ครับผมขนาดกลางแป้นสยามครับอันนี้พันเมตรลูกดกอันนี้คือ
พันธุ์สยาม
ไซส์ขนาดเล็กครับ อันนี้เพิ่งเก็บไปเมื่อเช้านี้ครับเก็บลูกใหญ่ออกไป จนจะหมดละ
ต่างกันไงพี่หนุ่ยถ้าดูจากลูกมัน
ความใสครับความใส
ผลผลิตมันต่อต้นได้เยอะไหมครับ
โอ้ แล้วแต่ครับ
เฉลี่ย
ดกหรือไม่ดกเฉลี่ย200-300 โลเหรอครับได้ เราทยอยเก็บลูกใหญ่ขึ้นไปเก็บลูกใหญ่ขึ้นไป
อันนี้จนหมด
จนจะหมดครับถึงเดือน้
ใช เวลากี่เดือนสมมุติเริ่มเก็บตั้งแต่เดือน
กันยา
กันยา
ก็ประมาณธันวาแหละครับ
ตุลาพฤศจิกาธันวา4 เดือน
4 เดือนแล้วครับ
อันนี้คือ 200 โล
แต่ว่า สองรวมมันใช่ว่าจะเก็บทีเดียวคือมันจะมีงานให้เราทำตลอด
ราคาเฉลี่ยอยู่ที่
ตอนนี้ ช่วงต้นปีนี่40-50 บาทครับ
สมมุติ50 บาทคูณ200 โลคูณ50 ต้นใช่ไหม
ครับผม
เอ้ามันก็ได้เยอะอยู่นี่ครับ
ได้ครับแต่ตอนนี้มะขามป้อมมันเริ่มราคาลงแล้วว่ามันเป็นช่วงอันนั้นนะเขาเรียกว่ามะขามป้อมพื้นบ้านออกแล้วไงที่เขาปลูกกัน ขยายกิ่งสากิ่งพันธุ์ไปเรื่อยๆก็เริ่มออกแต่ราคาก็ลงแต่ราคาก็ยังสูงอยู่อีก
ครับ
ทีนี้ก็ออกจากสวน20 บาทครับไม่ขาด ก็ตก
ก็
ตันละ20,000
หลักแสนได้อยู่ต่อไร่
ได้ครับตอนแรกแรกได้นี่คือจะมีสายพันธุ์เฉพาะทางของมันอีกนะครับที่ออกก่อนกำหนดนะจะมีนะครับมะขามป้อมออกช่วงเดือนมีนาเมษาก็มีอีก
ครับ
แต่ว่าช่วงเดือนมีนาเมษานี่รู้สึกว่าจะต้องใช้แหล่งน้ำเยอะสักหน่อยนึง ใช้น้ำเยอะครับแนะนำว่าใครจะปลูกสองนอกฤดูนี่ แหล่งน้ำต้องถึง อันนี้ ทนแรงได้
ครับ
ทนแรงได้อยู่ได้นานนี้อันนี้ออกดอกช่วงศพแรงนะครับเนี่ยตามมาเรื่อยๆครับเนี่ย
ศพแรงก็คือช่วงเดือน
ช่วงที่ร้อนจัดช่วงเดือนเมษาครับเนี่ย
เมษาออกดอก
อันนี้ออกดอกอันนี้แต่มันก็ยังอยู่ได้นะครับไม่ร่วงเลยครับเนี่ย เป็นบางที่ร่วงนะ
เมษาออกดอก เมษาออกดอกพฤษภาเก็บเนี่ยเหรอพี่หนุ่ย
ครับเมนาเมษาเนี่ยครับเนี่ย ออกดอกช่วงมีนาเมษาช่วงที่ร้อนจัดๆเลยนะครับเนี่ยช่วงเนี้ย
ครับครับ
เนี่ยที่อื่นเขาร่วงหมดนะ
อ๋อ
ของผมเนี่ยอยู่ติดดกเลยครับเนี่ย มันทนครับ
พี่หนุ่ยให้ปุ๋ยให้น้ำยังไง
ก็ให้ ช่วงเมษาช่วงนั้นน่ะก็ไม่ได้ให้นะก็ปล่อยธรรมชาติมาเนี่ยก็ยังอยู่ได้ครับเนี่ย
อาศัยน้ำฝนอย่างเดียวนะ
เทวดาเลี้ยงครับ
โอ้ และปุ๋ยเหรอครับ
ปุ๋ยนี่ก็ให้สุดเสมอครับผม
อย่างเช่น 15
ฉี ดแคลเซียมโบรอนมั่ง เป็นธรรมดาครับแต่ก็ไม่ได้ฉีดบ่อย15 วัน หรือแรกๆก็เดือนหนึ่งครั้งหนึ่ง เดือนหนึ่งครั้งหนึ่งก็นี่ก็ห่างไป เดี๋ยวนี้ก็เริ่มใหญ่ขึ้นก็เริ่มฉีดเนี่ยอันนี้เป็นไซส์เริ่มเป็นออกเป็นไซส์ใหญ่ละ
ปกติมันมีกี่ไซส์ล่ะครับ
4 ไซส์ครับ
A B C D อย่างนี้เหรอ
1 2 3 4ครับวงการมะขามป้อมเขาจะเขียนว่าเล็กกลางใหญ่โบ้ครับ ช่วงนี้มะขามป้อมจะอยู่แค่ไซส์ใหญ่อยู่ครับลอลิงคือ ไซส์เล็กครับ
อ๋อ
กอไก่คือไซส์กลางครับ
อ๋อ
ยอหญิงคือไซส์ใหญ่
อ๋อ
บอใบไม้คือโบ้ครับ
อ๋อ
นี่ครับวงการมะขามป้อมก็จะเขียนกันแบบนี้เนี่ยดกมากเลยต้นเนี่ยไม่ต่ำกว่าเกือบ500 โล
ไอ้โลก็เป็นหมื่นเลยนี่หลักหมื่นเลยนี่
ได้ครับเก็บเรื่อยๆครับเนี่ยลากไปเนี่ยต้นนู้นเนี่ยอยู่ในมัน
อ๋อ
โดดเกือบตันนะต้นนู้น
พูดเรื่องการดูแลมันดูแลยากไหมล่ะพี่หนุ่ย
ง่ายครับง่ายมากมะขามป้อม เรารู้ยาฉีด เรารู้จังหวะฉีดยามัน
ครับ
มีเวลาฉีดยาของมันเองนะครับมะขามป้อม ถ้าเรารู้จังหวะดูแลง่ายผิวก็สวยแบบนี้แหละครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราจะปล่อยแบบ ธรรมชาติมากเกินไปมันก็ไม่ไหวครับ
อ๋อ
ว่าอย่าลืมนะครับว่ามะขามป้อมตลาด ก็สู้กันที่ผิวนะครับ
ตอนนี้ กี่ปีแล้วพี่หนุ่ยทำมา
9 ปีครับ
9 ปี
ครับผม
คืนทุนเรียบร้อย
เรียบร้อยสบายละ
ตั้งแต่กี่ปีคืนทุน
ปีที่ 4คืนทุนครับปีที่ 3ผลผลิตออกนิดเดียว
เพราะว่ามันเพิ่งออกใช่ไหม
ปีที่ 4ครับ ปีนั้นรู้สึกว่าจะเก็บได้แค่200
อ๋อ
ต้นนะ แล้วก็เอา
ครับ
มาปลูกเพิ่มอีก แต่ต้นยังเล็กอยู่ต้นที่แปลงหน้านะครับต้นยังเล็กอยู่ พอปี 4 ปี 5มันเริ่มออกมาเรื่อยๆแล้วครับทีนี้
มีคนสงสัยว่ามะขามป้อมเอ๊ะเอาไปทำอะไรกิน
เนี่ยครับเนี่ย บางคนก็ไปเป็นยานะครับบางสวนเขาก็ไปเข้าโรงงานแปรรูปผมไม่ได้ไปครับ ผมออกต่างประเทศอย่างเดียวครับขายอยู่ในประเทศ
ต่างประเทศก็อย่างเช่นอะไรยกตัวอย่างได้ไหมพี่หนุ่ย
ออกลาวครับตอนนี้เขมรก็มีครับ
โอ้โอ้
เขมรก็มีลาวก็มี
ไป
ไปพม่าก็มีครับบางที่
สายแสนไปทั่วทีป
ไปแล้วแต่ลูกค้าจะมี ออเดอร์มาอย่างวันชุดวันเนี้ยเก็บ4 วันรวดนะวันพุธ
แล้วเวลาเขาเก็บยังไงพี่หนุ่ยพาไปดูได้ไหม
เก็บใส่ย่ามครับอย่างที่พามาแหละครับเก็บใส่ย่ามไป
ปิดทีละลูกนี่เหรอ
ครับเด็กก็คัดเก็บแหละครับเนี่ยก็คัดเก็บมาแต่
แล้วเวลาเราแต่งกิ่งเราแต่งยังไงพี่หนุ่ย
ไม่มะขามป้อมมันออกลูกตามใบนะครับแต่งกิ่งมากก็ไม่ได้ครับเดี๋ยวมันจะเป็นพันธุ์ดูไบครับ
อันนี้คือออกลูกใต้ใบ
ครับผมเนี่ย
ปัญหาอุปสรรคส่วนใหญ่เป็นเรื่องของอะไรครับ โรคแมลงระบบน้ำหรือยังไง
ปัญหาส่วนใหญ่มันไม่ค่อยมีเรื่องระบบแมลงนะครับมะขามป้อมนะ
ครับ
แทบจะไม่มีเลยคือตัวมันไม่มีเลยมันจะมีช่วงที่ว่ามันเป็นดอก เราต้องดูแลพวกนั้นฉีดยาสักหน่อยนึง ยาพวกเพลี้ยมดไฟคันมดคันไฟน่ะศัตรูสกันของมะขามป้อมเลยช่วงที่มะขามป้อมเป็นดอก
แต่ว่าฉีดในช่วงที่เหมาะสม
ครับฉีดในช่วงที่หมดต้องฉีดช่วงที่ว่าใบมันร่วงเหมือน คือเหมือนกิ่งอ่ะกิ่งที่มันตายแล้วอ่ะ กิ่งที่มันตายแบบอันนั้นเลยมะขามป้อมถ้ามันใบร่วงคือร่วงหมดเลยนะครับมะขามป้อมเนี่ย ฉีดเลย ตอนนั้นแหละฉีดก่อนออกดอก
แสดงว่าใบมันร่วงก่อนแล้วมันก็ออกดอกแล้ว
ครับผมไอ้พวกเนี้ยพอออกดอกแล้วเป็นติดลูกโชว์เลย
อ๋อ
โชว์ทันทีคือเราต้องฉีดก่อน ฉีดล้างแมลงที่อยู่ตามกิ่งตามอะไรมัน ฉีดเลยไม่ต้องไปเสียดายโอ้ไม่มีใบยาฉีดไปเลยจะดีที่สุด
อืม
นั่นแหละถ้าฉีดแล้วให้น้ำสักเที่ยวหนึ่งนะมันจะออกดอกพร้อมกันเลย ทั้งสวนเลย
อืม แสดงมันออกเป็นหยดได้
ถ้าเราไม่ฉีดถ้าเราฉีดแล้วถ้าเราไม่ให้น้ำมันต้นออกต้นไม่ออกต้นออกต้นไม่ออกไง แต่ถ้าเราให้น้ำพร้อมกันนะทีเดียวเลยทั้งสวนเลยจะออกวันเดียวพึบ บานคือบานพร้อมกันเลย
แสดงว่าแบบนั้นก็ต้อง มีระบบน้ำต่างหาก
ระบบน้ำก็ให้แค่ครั้งสองครั้งครับเนี่ยผมเนี่ยแปลงเนี่ยผมให้แค่2 ครั้งเอง แล้วก็เทวดาเลี้ยงมาตลอดเลยครับจนถึงน่ะ
พี่หนุ่ยให้ยังไงไม่เห็นมีท่อมีสายอะไรเลย
ผมมีท่อน้ำต่อท่อเลยไล่มันเลยครับ
อ๋อแบบให้น้ำอ้อยนะ
แบบอาบเลยแบบให้มันอาบไปเลยทีเดียวแบบให้ผมให้แค่2 ครั้งเอง
สองครั้งต่อ
ทั้งฤดูกาลนะ
หรือว่าเป็น ช่วงไหนครับ
<laughs> ช่วงเดือนมีนาครับผมให้ไว้
ที่ฝนไม่ตก
ช่วงที่ฝนช่วงที่ออกดอกเลยก่อนออกดอก พอฉีดยาปุ๊บผมให้เลย
ครับ
ให้ปุ๊บพอออกดอกผมให้ซ้ำอีกครั้งก็แล้วเลิกเลย แล้วก็เก็บท่อเข้าไว้ข้างบ้านเลยครับเก็บท่อไปเลย
อืม สบายเลย
สบายเลยไม่ต้องไปไหนแล้วก็พอช่วงที่มันดอกมันบานเต็มที่แล้วติดโชว์ลูกแล้วศพปีนั้นปีเนี้ยที่แล้งหนักๆช่วง 2-3 เดือนใช่ไหม ผมไม่เคยให้น้ำสักครั้งเลย เทวดาเลี้ยงอย่างเดียว
อืม
แล้วก็ยังลูกก็ยังดูติดดีครับมะขามป้อมมันทนแล้ง
อืม
ทนแล้งพอมีฝนมาเราก็ฉีดแคลเซียมโบรอนให้กับมัน
ครับ
ฉีดยาฆ่าหนอนฆ่าล้างเพลี้ยล้างอะไรครับให้ สนใจกิ่งพันธุ์มะขามป้อมสั่งได้เลยนะครับ
น่าลืมถามไปเลยนอกจากปลูก ขายส่งในส่วนของ ลูกแล้วยังจำหน่ายในส่วนของ
กิ่งพันธุ์ด้วยครับ
กิ่งพันธุ์
เรามีทั้งพันธุ์แป้นสยาม
ครับ
และของในฤดูและของนอกฤดูครับ
ครับ
ตอนนี้กำลังจะทำอินเดียอยู่ตอนนี้อันนี้ครับตอนนี้กำลังทำอินเดียอยู่ได้อยู่200 กว่าต้นละ
ตอนนี้พันธุ์ที่เขาฮิตๆในตลาดเป็นพันธุ์อะไรครับ
จะมีสามมี ของนอกฤดูก็มีพันท้อกับมีพันแป้นครับ
อ๋อ
ท้อนี่จะออกเดือนพฤษภา เดือนมิถุนากรกฎาท้อนี่จะออกเร็วกว่าเขาหน่อยนึงแป้นจะออกช่วงนี้ อินเดียนี่จะออกช่วงเมษาพฤษภาครับ วงการมะขามป้อมเนี่ยถ้าแป้นออกนี่ คือหนึ่งเปลือกมันหนาครับ
อืม
เปลือกมันหนาต่างประเทศเขาต้องการแป้นมากกว่า
เดินทางไกลได้
เดินทางไกลได้เพราะฉะนั้นเปลือกบางครับ ถ้าจะมีราคาคืออินเดียอาจราคาแต่ว่าการจะปลูกอินเดียแนะนำว่าแหล่งน้ำต้องถึงสักหน่อยนึง น้ำนี่ขาดไม่ได้เลยครับนะ
ในความคิดของพี่หนุ่ยอันนี้แลกเปลี่ยนเนาะ
ครับ
สิ่งสำคัญที่จะทำให้การทำการเกษตรไปได้อะเลี้ยงชีพได้น่าจะเป็นเรื่องของอะไร
มันอยู่หลายคนหลายปัจจัยเนาะ
ครับในความคิดของพี่หนุ่ย
ของผมนี่สไตล์ผมชอบไม้ยืนต้นครับ
ครับ ครับ
ชอบไม้คือตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรครับ พื้นเพทางบ้านก็เป็นค้าขาย
ทางไหน
รับจ้าง
ทางไหนครับทางบ้านคือ
ที่อยู่สระแก้ว
อ๋อ
แต่มาอยู่นี้ ไม่รู้อะไรผมชอบไม้เพชรไม้ยืนต้นครับ
ครับ
ชอบที่สุดเลย
อืม
คือไม่อยากจะปลูก หลายขั้นตอนไง
อืม
ปลูกครั้งเดียวก็จบแล้ว
แล้วความรู้ด้านไหนที่พี่หนุ่ยคิดว่าจำเป็นหรือว่าสำคัญในการทำการเกษตร
โอ้โห
เอาสั้นๆความคิดพี่หนุ่ยว่า
ความ ขยันครับ
หนึ่งขยัน
ครับผม ขยันแล้วเอาใจใส่ดูแลความขยันเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ครับ
ปลูกได้ต้องขายเป็นด้วยไหม
ใช่ พูดว่าปลูกได้การจะคุย เวลาเอากิ่งพันธุ์นะครับระวังนะครับ มีประเภทที่ว่า โฆษณาว่าขายกิ่งพันธุ์แล้วรับซื้อคืนเยอะมากครับอีสานน่ะ เยอะจริงๆสุดท้ายก็ไม่ไปซื้อคืนปล่อยเขาทิ้งไปครับมีเยอะครับ เยอะมาก อย่าง 2-3 วันเนี่ยอย่าง2 วันเนี่ย ก็โดนไปก็โทรมาหาผมอ่ะเขาคือโดนปล่อยทิ้งไง ระวังระวังระวังหน่อยนะครับ
ก่อนที่พี่หนุ่ยจะมาทำแบบลงตัวกับมะขามป้อมทำอย่างอื่นมาบ้างไหม
ปลูกอ้อยครับ ปลูกอ้อยเป็นพ่อค้าขายกับข้าววิ่งเข่งครับ ไม่ไหวครับอายุมากนอนตื่นดึกไม่ไหวกำลังตก
ก็เลยมาลงตัวกับมะขามป้อม
เนี่ย มาลงตัวครับ
ลงตัวเพราะไปเจอที่ไหนค้นหาเองหรือไปเห็นตัวอย่างที่ไหน
ค้นหาครับ ดูแต่ก่อนก็ไอ อินเทอร์เน็ตเนาะไออะไรคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะแบบเช่านะ
ครับ
สมัยก่อนยังไม่มีเฟซยังไม่มีอะไรไง
ครับ
ไปเห็น ก็เห็นโอ้ ก็เลยชั่งใจดูอยู่ตั้งนาน ไม่ใช่ว่าตัดใจแล้วชั่งใจอยู่เพราะตอนนั้นต้นมันต้นพันธุ์แพงมากครับ ต้นละ500บวกค่าใช้จ่ายบวกอะไรเสร็จก็600อ่ะ โอ้โห
ก็ลงทุนครั้งแรกก็หลักหมื่นหรือหลักแสน
หนักเลยครับ เป็นแสนละ
พื้นที่เดิมตรงนี้เป็นป่าอ้อยเหรอครับ
ครับผมเป็นป่าเคยปลูกยูคาครับ
อ๋อ
ปลูกยูคาปลูกอะไร ปลูกอ้อยกระเจ๊งปลูกยูคากระเจ๊ง
แต่ละคนก็แต่ละแนวเนาะกว่าจะลงตัว
แต่ละคนแต่ละแนวทางครับ
ครับ
แต่ว่าผมมาจบที่นี่เลยกลายพัฒนาตัวเองจากเป็นชาว คนปลูก กลายเป็นคนรับซื้อคืนเลย
ครับ ครบวงจร
ครบวงจรเลยทีนี้ โอ้คนงานเก็บกันอยู่นี่ชุดนี้
อัน นี้เก็บ คิดเป็นรายกิโลหรือเป็นรายวันหรือ
รายวันครับจ้างรายวันครับผมแนะนำให้จ้างรายวันดีกว่าครับ
วันละกี่พันพี่หน่อย
โอ้โห ค่าแรง10 คนก็ 3,000 ครับ
300
ครับผม
แค่นี้เนาะอยู่ในโฮมเนาะแม่นบอก
ครับครับอยู่ในวงรอบ <laughs> ชุดนี้เจอกันที่ด่านท่าลี่ครับเนี่ยอยู่เนี่ยประมาณตัน 5ครับ
อันนี้ก็ จังหวัดเลย
ครับผม ก็นัดเจอกันที่ด่านท่าลี่
อ๋อเดี๋ยวดูวิธีการเก็บแป๊บนึง
มาซิมาปีนเก็บซอยเพิ่นนะ
เอาครับ ตามธรรมชาติ
ทายสันเตี้ย
กำลังถ่ายอยู่
โอ้ยทายสันแท้ อันนี้เกินเก็บขามป้อมเตี้ย
ต้นหนึ่งใช้เวลาโดนมาเลยครับ
เฮ้ยเราส่งรูปทิ้งไว้เดี๋ยวไปถ่ายที่บ้านไหนใช่
เตี้ยเตี้ย
หน่อยดีหลายนั่นบอก
เดี๋ยวไปถ่ายแกกำลังดึงกล้องกันอยู่
เฉลี่ยได้ ต้นอันนี้ต้นเดียวเดียวครับเนี่ย
บ่จะหลายต้น
โอ้
คือคัดเก็บเนาะมันได้เก็บมาจากทางคือคัดเขาแต่คนงานเขาจะคัดเอาแต่ลูก
ครับ
แบบตามมาตรฐานครับ ที่เราสั่งไว้คือเหรียญ5ขึ้นอย่างเดียวครับ
เอาเลยครับ
จอมแจม เดินมาใกล้ๆนะเขาอยากเห็นหน้า
นอกจากทักษะการขึ้นแล้วเราก็ต้องมีเอี้ยมด้วยนะครับ
ครับผมเขาเรียกกระเป๋าจิงโจ้ครับ
โอ้
จะมีซิปอยู่ข้างล่างไง
โอ
คือเราจะไม่เทเราจะรูดซิปเอาอย่างเดียวเลย
้
รูดซิปเขาเรียกกระเป๋าจิงโจ้ นะ เอี้ยมเก็บพริกเขาครับ
นะ เทเลย
เอาจักหน่อยบ่น้ำ
เด้
สวัสดีจ้ะ
ถ่ายจอมแจมหน่อย
ช่วงนี้มันบ่งามคือตะกี้เด้พี่
อันนี้ก็พนักงานหลังจากมีลูก3 คนมีลูกกี่คนนั่นนะเนี่ย
มีสอง
ให้คนดูไม่เห็นหน้านี่แต่ก่อนเป็น เยาวชนคนรุ่นใหม่ด้านการเกษตรนะครับตอนนี้ก็น่าจะอยู่เป็นกลุ่มแม่บ้านนั่นแหละ
คนงานเขาจะคัดเป็นไซส์ครับ เนี่ยครับเนี่ยไล่เนี่ยครับทางมันเนี่ยคือใช้ได้หมดเลย
ครับ
เนี่ยแถวเนี่ยคือได้คือไซส์ได้หมดแล้วครับ
โอ้ แต่งตัวเหมือนนินจาเลยใช่ไหม
ครับมาชมแปลงเพาะชำได้เลยครับนี่ครับ อันนี้เป็นพันธุ์แป้นนะครับ จุดนี้ นี่เป็นอินเดียครับที่กำลังจะทำ นี่เป็น พันธุ์แม่ลูกดกครับนะ นี่ครับเนี่ยตอนที่เราต่อ เสียบยอดแล้วครับเนี่ย
โอ้
นี่อันนี้เพิ่งเอาออกจากถุงเมื่อวานนี้เองครับเนี่ย ชุดเนี่ยอันนี้เป็นอินเดียครับ
หมายถึงพี่หนุ่ยต้องควบแน่นมันด้วยใช่ไหม
ครับผมควบแน่นด้วยครับเนี่ยครับทำอยู่ประมาณ130ต้นได้80ต้น ต้นตอป่าอันเรียกตอป่า มันนี่บางส่วนเสียบแล้วก็ไม่ติดครับนี่เราจะเอาไว้เป็นชุดที่2รอเพื่อรอให้มันใหญ่แล้วก็ค่อยเสียบต่อจะได้อีกเที่ยวเดียวครับ สนใจกิ่งพันธุ์ทักได้เลยนะครับ เรามีสินค้าเรามีพร้อม อันนี้เป็นพันธุ์แป้นสยามนะครับในวงการมะขามป้อมเรียกพันธุ์แป้นสยามนะครับนะ นี่ครับนะต้นจากขนาดนี้นะครับ ความยาวของต้นจากขนาดนี้
ถ้าเอามาวางปนกันพี่หนุ่ยดูออกไหมอะไรพันธุ์ไหน
ดูออกครับ
อ่ะลองเปรียบเทียบดูแบบไหน
นี่ พันธุ์แม่ลูกดกครับเนี่ย พันธุ์แม่ลูกดก นะครับดู
ความต่างคืออะไรบ้าง
ดูใบครับเนี่ย ใบมันนะครับต่างกันเลย
สี
สีกับใบครับ ความชื่นความชอบมันนะเนี่ย เนี่ยไหมต่างกันไหม บางคนเขาดูเขาดูออกเลยครับแป๊บเดียวเอง
ตัวนี้คือ
อันนี้พันธุ์แม่ลูกดกครับ
ใบจะยาว
ใบจะยาว
ครับแหลม
นี่ครับ
แต่ถ้าเป็นพันธุ์
เนี่ยพันธุ์แป้นเนี่ยๆครับผม
ก็จะสั้น
อันนี้พันธุ์อินเดียครับเนี่ยบางส่วนที่ปักไว้อยู่ครับเนี่ยที่ปลูกไว้นะ อยู่ในไร่ก็มีครับนะ อยู่ในไร่ก็กำลังปลูกอยู่เกือบ100 ต้นครับ อันนี้เพิ่งเอา ปลูกไว้บนบ้านเฉยๆครับนะ เวลาเราต้องการเสียบอ่ะนี่พันธุ์อินเดียเนี่ย ตัวนู้นพันธุ์ศรีลังกาครับมีนี่เดินมาครับ
มีศรีลังกา
มีอีก ปลูกไว้อยู่ในไร่เกือบ100 กว่าต้นครับ
มีแต่พันธุ์ต่างประเทศ
ก็เรียกสายพันธุ์ศรีลังกาพวกนี้มันทนแรงมาก เนี่ยครับ อันเนี้ยปลูกได้3 เดือนเอง อ๋อโทษทีจริงๆนี่
อันนี้คือ
นะครับ เนี่ยได้3 เดือนครับปลูกเนี่ย พันธุ์ศรีลังกา
เราดูยังไงว่าเป็นพันธุ์ศรีลังกา
ดูใบครับต่างกันเลย
ใหญ่เหรอ
ใหญ่ไหม
เดี๋ยวนะ
อันนี้ลูกใหญ่เท่าลูกกอล์ฟเลย ใหญ่กว่าลูกกอล์ฟอีกนะ ผมปลูกไว้อยู่ในไร่เกือบ100 ต้น เนี่ยปลูกได้3 เดือนเองนะ
แต่ยังไม่เป็นลูก
ยังครับต้อง3 ปีครับ
อ๋อ
พูดเนี่ย3 ปีดูเนี่ย ต่างกันเลย ใบมันครับ ต่างกันเราริบโลกเลยความสดชื่นความอะไรมันจะต่างกันเลย
ขนาดเล็กขนาดใหญ่เลยนะ
ใบมันครับเนี่ยใบมันซ้อนเรียวขึ้นมาเลยครับเนี่ย เห็นไหมเนี่ยใบมันจะเรียวขึ้นมาเลยเนี่ยแหละ พันธุ์ศรีลังกาผมปลูกไว้100 ต้น
แล้วเรื่
อยู่ในไร่
องรสชาติอะไรนี่
ไอ้พวกเนี้ยมันออกเก็บผลผลิตช่วงเดือนเมษาพฤษภาพร้อมกับพันธุ์อินเดีย แต่ ราคาเดียวกัน
รสชาติเหมือนกันไหม
เหมือนกันครับคือเนื้อมันจะเยอะเม็ดเนี่ยเม็ดไม่ต่างกัน เนื้อนี่จะเยอะมากลูกจะ ใหญ่กว่าลูกกอล์ฟอีก ใหญ่มาก ราคาดีด้วย
โอ้เรายังไม่ได้คุยเรื่องราคาต้นพันธุ์พูดหรือยังประมาณนั้นก็ได้เฉลี่ย
ต้นละ 300ครับผม300 บาทถ้าเอาเยอะเราลงได้อีกนะครับเราคุยกันได้
ทุกพันธุ์ราคาเดียวกัน
ทุกพัน ราคาเดียวกันครับรับประกันซื้อคืน สนใจมาดูได้เลยครับที่ บ้านโนนสำราญครับตำบลท่าใหญ่อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิครับ
เบอร์โทรครับ
081-709-8900 ครับ
เอาเฟซกับเพจของพี่หนุ่ย
มีรณชัยสิทธิปลื้มครับมะขามป้อมยักษ์เมืองชัยภูมิครับ
ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ
ครับ